พี่น้อง ที่ติดตามนะครับ เอาวันนี้พาพี่น้องไปใส่ปุ๋ย นะครับ แปลงหญ้านี่แหละครับพี่น้อง ใส่แค่สองแกลลอนนี่นะครับได้ทั้งแปลง สวยมาก ยิ่งกว่าใส่ปุ๋ยยูเรีย ครับสวัสดีครับช่องสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องไปใส่ปุ๋ยหญ้านะครับหาว่าพี่น้องพลาดคลิปนี้ จะไม่มีหญ้าสวยๆให้วัวกินนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเอาปุ๋ย ไม่ต้องลงทุนนะครับ แค่ใช้สูตรเดียวกันกับ สูตรรดฟางให้วัว แค่นี้ หญ้าสวยมากนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปเอาปุ๋ยด้วยกันนะครับ นี่แหละครับเป็นปุ๋ยน้ำนะครับพี่น้อง เอาไปใส่หญ้าสุดยอดเลยนะครับ นี่แหละครับพี่น้องสองแกลลอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปใส่ถังใหญ่ไปใส่ถังนี้ แล้วก็เปิดน้ำรดนะครับ นี่แหละครับพี่น้องใส่จุดนี้สวยทั้งสวนเลยนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง หาว่าใส่ลักษณะนี้นะครับใส่จุดเดียวนะครับ หญ้าสวยทั้งแปลงเลยนะครับเดี๋ยวต่อไปพาพี่น้องเปิด นะครับเปิดน้ำใส่หญ้านะครับแล้วก็รดด้วยสปริงเกอร์นะครับพี่น้องไปดูกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ก็ใส่ปุ๋ยจุดเดียว นะครับหญ้าสวยทั้งแปลงเลยนะครับ ก็กำลังสวยนะครับ ได้ประมาณ ห้าสิบเซนนะครับพี่น้องครับ เราตัดทุกๆสี่สิบวัน นะครับ ก็พี่น้องดูได้นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีการใส่ปุ๋ย ให้หญ้าเราสวยนะครับด้วย น้ำหมักรสฟางให้วัวนะครับ สูตรปุ๋ยยูเรีย สองถุง แล้วก็กากน้ำตาล หนึ่งแกลลอนนะครับ ตามด้วยหัวเชื้อนะครับใส่ในถังสองร้อยลิตร ก็จะได้หญ้าสวยแบบนี้แหละครับพี่น้อง ก็ใส่ สองอาทิตย์หนึ่งครั้งสองอาทิตย์หนึ่งครั้งนะครับ หญ้าก็สวยมาก ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์ม มีเรื่องราวดีๆก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ